สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Konosuba Fantastic Day กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดตู้กาชาตัวละครใหม่กันนะครับผม นั่นเป็นตู้ตัวละครของ chris นะครับผมกับตัวอ่า dust
このスバ。
ใช่เป็น chris กับ dust นะครับผม ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็จะไปขโมยของในคลังสมบัตินะครับ
このスバ。
ก็ถือว่า ใช้ได้ชุดก็ดูดีเหมือนกันนะครับผมเป็นตัวละครธาตุแสงด้วยนะฮะที่สำคัญคือธาตุแสง และดูนี้ดิมีโอกาสทำให้ศัตรูติดตีวืดได้ แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีให้เพื่อนให้ให้ทุกคนน่ะ คือ chris ดีมาก และ dust คือแบบลดลดความเร็วศัตรูเพิ่ม attack ให้เพื่อนทุกคน เป็นสาย sup ที่ดีมากเลยว่าสองตัวเนี้ยเป็นทั้ง sup มันมันเป็น sup ทั้งคู่เลยอะและมันแบบเก่งมากๆนะครับผมและสำหรับผมนะคือเก่งมากๆเลยนะครับผม ก็เลยอยากได้ติด ไอ ดี ไว้นะครับ ก็จำนวนเพชรที่ผมมีวันนี้ก็คือ หกพัน เพชรนะครับผม ก็ หวังว่าเกมนี้จะไม่ทำให้ผมผิดหวังนะครับผม เพราะว่านี่คือเกมที่รักเรานะฮะ ไม่เคยเกลือให้ผมเลย แต่ถึงเกลือยังไงเขาก็จะมีของให้ผมคืนในวันหลังนะครับผม ก็ นะ ไปมาตีแรก
パーティーメンバーの募集はあちらです。
มีสิทธิ์ลุ้นนะ อันนี้ถือว่ามีสิทธิ์ลุ้นอยู่ โอเค นี่ไง บอกแล้ว เป็นยังไง ผมบอกแล้ว
夏になったら
มีสิทธิ์ลุ้นเว้ย เออ
狙った財
ソードマスター。
エリス教徒
เกมนี้อ่ะเล่นยังไงให้เกลือบ้างผมถามจริง
ミーヤ
มันยากมากเลยนะเกมเนี้ยที่จะเล่นให้เกลือ
あまりの
別に。
君のパー
มาขอคริสเลย
槍の特訓だって。
เด็ดๆขอคริส
このスバ財宝が私に発見されるのを待ってるわ。
โอเคเมลิซ่า ให้มาก็ถือว่าไม่ได้แย่ background ไม่เป็นทองเหมือนกันด้วย นี่มึง <laughs> นี่แบบออกมาเพราะว่าแบบ
このスバ。
ตัวละครมันใช่ใช่ไหม คือแบบตัวละครมันแบบมี background เป็นทองเหมือนกันใช่ไหมเลยออกมาเนี่ยเมลิซ่าว่าเนี่ยขโมยของเนี่ยว่าเนี่ยนี่เป็นทองเมลิซ่าเพิ่งเลยออกมาให้ใช่ไหม เออเออก็เข้าใจได้เพราะว่าแบบนะ ก็ไม่รู้อะ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
อ้าวมีลุ้นอีก มีลุ้นอีกอะ แต่น้อยมากนะที่จะได้ลุ้นอีกทีหนึ่งอะ อ่ะน้อยมากๆก็เลยบอกว่ามันน้อยนะครับผม ที่แตกลุงเมื่อกี้ก็ถือว่าฟุกเหมือนกันนะ เออ
このスバ。
แม่งเป็นการฟุกที่แบบแปลกมาก
パーティー編成でメインとサブに同じキャラを入れればボーナスが発生するみたい。
อ่ะมา enchant เลยดีกว่านะฮะ ผมยังไม่ได้ enchant เป็นกูมีครั้งที่แล้วเลย
あ、
โอ้โหตีธรรมดา
やばいかも。やばいです。
อ่ะแซด แซดจัด มันมีธรรมดา ผมตีได้ธรรมดาอีก โอ้เวลิซ่ามืดอ่ะ ผมยังไม่ค่อยอยากยัดไอ้นี่นะเพราะว่า
あなたの大事なもの、
ผมเชื่อว่าในอนาคตผมก็จะเปิดได้ตัวละครพวกนี้ซ้ำ
私にちょうだい。
ก็เลยจะเอามา up skill นะครับ แต่ไอ้เนี่ยแบบไว้ไว้ถ้าผมเห็นตัวละครไหนหน้าปั้นก็จะยัดนะ เออ มีอะไรอีกไหมสี่สามดาว อันนี้อีเวนต์ อันนี้ก็อีเวนต์เหมือนกัน อ่ะผ่านไป อ่ะ อ่ะ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่อีเวนต์ อันนี้ตู้ ตู้เปิด อ่ะ
あなたの大事なもの、私にちょうだい。
อู้ สวย อีกตัวเดียวก็อัพแล้วนี่หว่า อีกตัวเดียวก็ครบแล้ว และสองดาวมีไหม หมดแล้วนะครับผม โอเคมา reverse
メンバー育成でレベル、スキルレベル、限界突破を鍛えましょう。
ปรับ พันสี่ลงจากครั้งที่แล้ว โอ้โห เหรียญเขียว เหรียญเขียวเจ็ดพันหกร้อย พระเจ้า เหรียญเขียวมันช่างเยอะจริงๆนะครับผมผมบอกให้เลยว่า
今、このミュ
โอ้ เยอะมาก แล้วมันแลกตั๋วการันตีได้ยัง
<laughs> ご所望の品はあるか。
อ่ะยังแลกไม่ได้ แต่ผมก็แลกอันนี้ได้แบบสิบห้า สิบห้า แลกน้ำยาได้สิบห้าอันนะคิดดูแล้วกันว่ามันเยอะแค่ไหนอะ
女神メダル交換所でしか手に入らない。
โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็ได้เมลิซ่ามืดก็ไม่ได้แย่นะครับก็เอามา
世界にはに種類の人間しかいないわ。
up skill นะ งั้นสำหรับคลิปนี้นะ
アクシズ教徒か、
ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
アクシズ教徒になりたい人か。
สวัสดีครับ